สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KP Channel นะคะ วันนี้จะพาทุกคนมาทำผัดผักกาดดองใส่ไข่ค่ะ ขั้นตอนแรกเราตั้งกระทะให้ร้อนค่ะ แล้วเราก็ใส่น้ำมันลงไปค่ะ ตามด้วยกระเทียมสับนะคะ ผัดไปจนกระเทียมเหลืองค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ไข่ลงไปค่ะ เราใช้ไข่เป็ดนะคะจำนวน 2 ฟองค่ะ แล้วเราก็ขยี้ขยี้ไข่ให้เป็นชิ้นเล็กๆ ตามในคลิปเลยค่ะ ขั้นตอนต่อมาเราก็ใส่ผักกาดดองนะคะ ปรุงรสด้วยรสดีค่ะ น้ำตาลทราย แล้วก็ซอสปรุงรสค่ะ ผักกาดดองเรานำไปล้างประมาณ 3 รอบนะคะ เพื่อไม่ให้เปรี้ยวมากค่ะสำหรับใครที่ชอบเปรี้ยวจะล้างรอบหนึ่งสองรอบก็ได้ค่ะ ขั้นตอนต่อมาก็ใส่ต้นหอมลงไปค่ะ ผัดต้นหอมให้สุกนะคะ แล้วก็เสิร์ฟได้เลยค่ะ ดูจบแล้วฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ